สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรีไทย เรามาเรียนรู้ประวัติกันเลยค่ะ ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ของการรวมและสร้างชาติต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เมื่อเกิดการโยกย้ายพลเมือง ซึ่งการตั้งถิ่นฐานใหม่ทำให้พลเมืองบางกลุ่มยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของตนไว้ และสืบทอดมายังลูกหลาน โดยเฉพาะงานด้านศิลปะการดนตรี เครื่องดนตรีที่ชาวไทย ลาว กัมพูชา พม่า ใช้ผสมวงเล่นกันในปัจจุบันที่เหมือนกันจะมีปี่ ระนาด ฆ้อง กลอง นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์ทางด้านของศาสนาและการค้าขาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรับและนำศิลปะการดนตรีเข้ามาสู่สังคมไทยอีกด้วยนะคะ โดยเริ่มมาจากการนำเครื่องดนตรีที่ใช้มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ความเชื่อต่างๆ ที่รับเข้ามาเช่นบันดอก สัง รับมาจากอินเดีย ซอด้วง ซออู้ รับเข้ามาเมื่อมีการติดต่อค้าขายกับจีน เครื่องดนตรีของไทยจะจำแนกได้ 4 ประเภท โดยพิจารณาจากวิธีการกระทำให้เกิดเสียงค่ะ ประเภทแรกจะเป็นประเภทดีด ประเภทที่ 2 ประเภทสี ประเภทที่ 3 ประเภทตี และประเภทที่ 4 จะเป็นประเภทเป่านะคะ เครื่องดีดจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายและมีกะโหลกเสียงหรือกล่องเสียง เป็นส่วนประกอบสำคัญ อาจจะเกิดเสียงทั้งการใช้นิ้วหรือไม้ดีดไปที่สาย ยกตัวอย่างเช่น จะเข้ กระจับปี่ ซึ่งเครื่องสีจะเป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากเครื่องดีด มีสายและกะโหลกเสียงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงจะใช้คันชักสีที่สาย เช่น ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วงค่ะ เครื่องตีจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1. เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เช่น เกราะ โกร่ง กรับ กรับพวง กรับเสภา ระนาดเอก เป็นต้น 2. เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เช่น ฉิ่ง ฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ ระนาดเอกเหล็ก มโหระทึกฆ้อง เป็นต้น 3. เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เช่น กลองทัด กลองตะโพน กลองชาตรี กลองยาว เปิงมางคอก เป็นต้น เครื่องเป่าแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. เครื่องเป่าไม่มีลิ้น เช่น ขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยอู้ เป็นต้น 2. เครื่องเป่ามีลิ้น เช่น ปี่นอก ปี่กลาง ปี่ใน ปี่ชวา เป็นต้น ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องที่เรียนด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นเธอหรือเปล่าราวกับ ฝัน ที่พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริง